อ่ะตอนนี้เรามาดูบูธนี้ดีกว่าฮะ Riddara by Geely ครับ เป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะฮะ Geely วันนี้เขามาเปิดตัวกระบะ อี วี ฮะ เป็นกระบะ อี วี แบบกระบะจริงๆเลยอ่ะ แบบสี่ประตูแบบแนวแบบใช้งานได้หลากหลายนะฮะ Riddara เดี๋ยวไปดูกันเลยของจริงหน้าตาเป็นยังไง มาแล้วมาแล้ว Riddara อาร์ ดี ซิก นะครับ โอ้โห กระบะ อี วี นี่หน้าตาดูสิหล่อไหมสวยมากดูทันสมัยดูล้ำดูอวกาศเลยและด้วยความเป็น อี วี นะไม่มีกระจังหน้าให้เกะกะแล้วนะไม่มีช่องลมอะไรๆแล้วมาแบบเกลี้ยงๆแบบนี้เลยไฟหน้า Full แอล อี ดี ด้วยนะสีรอบคันสวยเลยไซส์นี่ก็เทียบเท่าพวกกระบะสี่ประตูของค่ายญี่ปุ่นเลยนะฮะโอ้ราคาราคาดีงามด้วย เก้าเก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะฮะหรือ แอล เอฟ พี นะครับระยะทางชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรดูข้างในนิดนึงแล้วกันนะฮะราคาไม่ถึงล้านปั๊บโอ้ เปิดมาแล้วไฮโซมากนะครับขอนั่งหน่อยนะจ๊ะปึ๊บเข้ามานั่งแล้วโอ้โห ล้ำมากอวกาศสุดๆโอ้โหออปชั่นจัดเต็มพี่น้องเอ้ย เอามานั่งข้างในนี่ไม่คิดว่านี่คือกระบะนะฮะ นึกว่าแบบ เอส ยู วี ทันสมัยมีแท่นชาร์จไร้สาย แล้วก็ตัว ไอตัวระบบขับเคลื่อนนี่เท่มากปุ่มต่างๆนี่เหมือนเครื่องบินเลยอะนะฮะมี Type C ให้เสร็จสับจอนี่มาใหญ่เลยโอ้โหกี่นิ้ววะเนี่ยสิบสอง สิบสามนิ้วเลยนะฮะสิบห้านิ้วหรือเปล่าใหญ่มาก นะพวงมาลัยวัสดุเกรดพรีเมียมใช้ได้เลยเบาะไฟฟ้านะฮะภายในนี่เน้นสีดำตัดกับสีน้ำตาลครีมอุ้ยที่ชอบคือหลังคาสูงด้วยพี่น้องนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดสูงมากนะครับโอ้แล้วคอนโซลเท่มากดูเด็กเป็นสองชั้นด้านล่างโล่งเลยไว้วางของได้ด้วยนะฮะโอ้สุดยอดเลยด้านหลังดูซิสบายไหมก็กว้างใช้ได้นะเท่าที่ดูกว้างดีขึ้นไม่ยากไม่สูงมากแม้ว่าจะไม่มีบันไดให้ปีนนะครับแต่ก็ขึ้นไม่ยากด้านหลังถือว่านั่งโอเคนะกว้างอยู่เนี่ยดูเด็ไม่ติดเข่าเลยนะฮะเพดานก็สูงนะครับแล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็มีทั้ง Type C มีทั้ง ยู เอส บี ให้นะครับตัวเบาะดีมากวัสดุดีเลยเกรดพรีเมียมมากๆดูแล้วนั่งสบายฮะใช้งานได้หลากหลายใช้ท่องเที่ยวได้ครับขึ้นลงง่ายสะดวกสบายด้านหลังกันต่อด้านหลังนี่กระบะเลยเนี่ยทำไมไฟท้ายมันเท่อย่างนี้โอ้โหเป็นไฟ แอล อี ดี ลากยาวเลยหล่อมากสวยมากโอ้โหกลางคืนนี่ขับนี่เฟี้ยวแน่นอนรุ่น อาร์ ดี ซิก มุดกันนิดนึงแล้วกันด้านล่างเหมือนกันไหมด้านล่างมีล้ออะไหล่ซ่อนอยู่ตรงนี้นิดนึงที่เห็นด้านล่างนี่จะจะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ลูกใหญ่ นะช่วงล่างเท่าที่เห็นไม่ได้เป็นแหนบนะครับนะฮะเป็นสปริงโช้คอัพสปริง อ่าไม่มีแหนบแล้วนะครับ ก็จะแตกต่างจากกระบะของค่ายญี่ปุ่น ของกระบะญี่ปุ่นจะเป็นแหนบนะฮะฝาท้าย เดี๋ยวดูก่อน ไฟฟ้าป่ะ เฮ้ย โอ้มีโช้คหน่วงตกใจ กลัวจะปึงปัง โอ้ท้ายเรียบนะ เกือบจะเรียบมีซุ้มล้อนิดนึงนะฮะจุของได้เยอะพอสมควรเลย แล้วพื้นปูกระบะเท่มาก อันนี้เขา built-in มาให้เลยนะฮะ เราไม่ต้องไปซื้อตัวพื้นปูกระบะเพิ่มแล้วเขา built-in มาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็สวยมากอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องดีกว่าหน้าตาเป็นยังไง อันนี้รูชาร์จเนาะ รูชาร์จก็ Type ทู อ่ะเหมือนกันนะ อันนี้เป็น Type ทู ส่วนด้านล่างอันนี้น่าจะเป็น ดี ซี แบบ fast charge ไว้ชาร์จข้างนอก อ่า อันนี้แบบชาร์จเร็วนะฮะ อันนี้ ดี ซี ข้างล่าง ดี ซี ข้างบน เอ ซี ขอดูห้องเครื่องหน่อยนะ ผมก็จะติดเรียกเครื่องตลอดเลย ทั้งๆที่มันไม่มีเครื่องยนต์นะครับ อุ้ย เปิดมาแล้วไม่มีอะไรให้ดูเลยพี่น้อง ไม่มีอะไรให้ดูเลย ด้วยความที่มันเป็น อี วี อะนะฮะ กลไกมันเลยไม่ซับซ้อน มันไม่จำเป็นต้องมีเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นด้านหน้านี่สามารถเอามาเก็บสัมภาระได้นะ วางกระเป๋าได้สักสองใบ สบายๆ นึกถึงลวกพวกอะไรอะ Porsche เลยนะ เปิดมาไม่เห็นเครื่อง ก็จะเป็นที่เก็บของทั่วไป เพราะว่ามันด้านล่างมันจะเป็นมอต้งมอเตอร์ไฟฟ้าไปนะ กลไกมันง่ายไม่ซับซ้อน เดี๋ยวจะมุดให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ ปั๊บ ไม่เห็นอะไรเลยพี่น้องเอ้ย เขาปิดไว้อย่างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องลุยน้ำนี่น่าจะสบายหายห่วง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ของ Riddara ตัวจริงประมาณนี้และราคาไม่ถึงล้านเนาะ มีหลายสีฮะ สีเขียวก็สวยนะฮะ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้แพงกว่าตัวนู้น ตัวนี้ล้านสองเก้าล้านสองเก้าอ๋อ four wheel ตัวนี้มันเป็น four wheel นะฮะ โอ้โห สายออฟโรด มี อี วี ให้เล่นแล้วนะฮะ วิ่งได้ สี่ร้อย กว่าโล สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรนะฮะ ก็ลุยได้นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เป็น four wheel ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปล้านสองกว่า ล้านสองเก้าเก้า และเกือบล้านสามเลยนะฮะ โอ้ ตัวท็อปนี่ก็จะล้อแม็กเท่มากนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็น black top แบบนี้นะฮะ ส่วนด้านในก็จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ แต่จริงๆผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะ พวกรถสายออฟโรดไม่ควรจะทำเบาะสีสว่าง เลอะง่าย ควรจะทำดำล้วนไปซะนะอาจจะเป็นดีไซน์ของเขาอะนะ ไปลุยจริงเนี่ย <laughs> เลอะหมดนะ อ่า ก็ดูสวยดูดีนะ แต่ว่าเรื่องดูแลรักษาก็ระวังกันนิดนึงนะ สีน้ำตาลก็จะเลอะง่ายหน่อย อันนี้เป็นตัว four เนาะ เดี๋ยวขอดูเกียร์ four นิดนึงดีกว่าว่าตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหน ผมนี่จะติดปากคำว่าเกียร์ตลอดทั้งที่ อี วี มันไม่มีเกียร์นะ แต่มันเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแป้นอะไรให้ท่านบิดนะฮะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอยู่ที่โหมดการขับขี่ว่าแบบปรับโหมดเป็นอ่า four เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อได้ อ๋อ นี่ไง นี่นี่อยู่ตรงนี้ เออ นี่ไง นี่ไง อ่า นี่เนี่ย ประหยัดนะ แบบ eco นะ แบบ comfort แบบสปอร์ต อัตราเร่งดีๆ ลุยทราย ลุยโคลน ออฟโรด ลุยป่า ลุยน้ำก็ได้นะฮะ ลุยน้ำนี่ก็คงประมาณน้ำท่วมเฉยๆนะ คงไม่ใช่แบบลงไปดำน้ำอะไรเงี้ย ไม่ใช่เรือดำน้ำนะ ประมาณนี้นะ มี wireless charger มาให้ด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อะไร มันคืออะไรนะ อ้าว แล้วทำไมเป็นแท่นมาอย่างเงี้ย อ๋อ ให้ไปหนีบเอาอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ โอเค เออ เจ๋ง แต่จริงๆผมชอบแบบแท่นแบบนี้มากกว่า แต่นี่เขาเสริมมาให้นะ เผื่อจะให้คนข้างหลังชาร์จด้วยอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าแท่นชาร์จแบบเป็นช่องใส่ก็มีนะครับ ตรงกลาง โอ้โห เหมือนเบนซ์เลย เท่มากนะครับ สรุปว่าตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะฮะ ความแตกต่างก็คือจะมีโหมดการขับขี่แบบลุยๆได้หลายรูปแบบ จอใหญ่เลย มีแต่ภาษาจีนด้วยนะฮะ อ้าว มีภาษาไทยแล้ว เป็น Android เรียบร้อย อ่า แบบนี้นะ โอเค อ่า และนี่ก็คือ Riddara นะฮะ กระบะ อี วี เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่ายจี้ลี่นะฮะ สุดยอดยานยนต์จากประเทศจีน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกหน่อยนี่กระบะจากค่ายญี่ปุ่นนี่ต้องเร่งเข็นออกมาสู้แล้วนะฮะ กระบะดีเซลดูซิว่าจะยังยืนระยะสู้กับกระบะ อี วี ได้ไหมและอนาคตของกระบะ อี วี ในประเทศไทยเนี่ยมันจะขายดีแค่ไหนเดี๋ยวนับจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นี่คือเริ่มต้นปฐมบทของกระบะพันธุ์ใหม่แล้วนะฮะ กระบะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ Riddara
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม